สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าหลงยุค เป็นช่องที่มาเล่าประสบการณ์ลี้ลับ เรื่องผี ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นรบกวนฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน คงจะเคยเข้าค่ายลูกเสือกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่เพื่อนของผมเจอมาให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เจอในการเข้าค่ายลูกเสือตอนมัธยมศึกษาตอนต้น การเข้าค่ายลูกเสือปกติ จะเข้าค่ายในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามวันสองคืน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเกาะสมุยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติต่างมาเที่ยวกัน จึงทำให้เกาะสมุยเนี่ยมีนักลงทุนต่างเข้ามาลงทุนกันเยอะ และสถานที่ต่างๆก็ได้เปลี่ยนเป็นโรงแรม รีสอร์ท เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภาคเรียนที่สอง ก่อนที่จะสอบปลายภาค จะมีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียน เพื่อนของผมชื่อปอน เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ทางโรงเรียนได้จัดพื้นที่ทำกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ บริเวณริมเขา บริเวณนั้นเป็นลานกว้างมีต้นไม้ใหญ่อยู่เยอะ บรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับการทำกิจกรรมรอบกองไฟ วันแรก ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนทุกคนเดินทางไปที่จุดทำกิจกรรมกันเอง เพราะไม่ไกลจากโรงเรียนมาก และทุกคนเป็นคนพื้นที่เกาะสมุย ซึ่งรู้จักกันดี โดยนัดรวมกันเวลาแปดโมงเช้า ก็เป็นเวลาไปโรงเรียนตามปกตินั่นแหละครับ นักเรียนที่มาเข้าค่ายลูกเสือ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เมื่อมาถึง ก็ได้มีการทำพิธีเปิดกองลูกเสือ นับยอด และแบ่งกลุ่ม เมื่อแบ่งกลุ่มกันเสร็จ ครูฝึกก็ได้ให้นักเรียนมาเอาเต็นท์ไปกางในจุดต่างๆ ที่ไม่ไกลจากเต็นท์ครูฝึกมาก ในตอนที่ปอนและเพื่อนในกลุ่มไปหาทำเลที่กางเต็นท์ ได้เห็นจุดที่น่าสนใจจะกางเต็นท์ได้สบาย เลยคิดว่าจะไปกางตรงนั้น เพราะเห็นว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และไม่มีกิ่งไม้แห้ง ร่มรื่น อากาศถ่ายเทสะดวก ในขณะที่แบกเป้ไปตั้ง ก็ได้มีกิ่งไม้ใหญ่หักลงมา แต่ก็ไม่ได้โดนนักเรียน ก็เลยไม่ได้กางเต็นท์ตรงนั้น ตอนนั้นปอนและเพื่อนในกลุ่มคิดว่าเป็นลางไม่ดีแล้ว ในตอนที่ครูฝึกปล่อยให้นักเรียนจัดที่พักกันอยู่ มีนักเรียนชายหลายคนได้แอบเอาสุราและบุหรี่มาด้วย เพราะเป็นการเข้าค่ายเฉพาะในโรงเรียน ไม่ได้มีการตรวจเข้มงวดมาก บวกกับวัยรุ่นที่กำลังคึกคะนอง ในช่วงบ่ายวันนั้น ก็ได้มีกิจกรรมฝึกระเบียบแถว และตอนเย็นก็มีกิจกรรมการทำอาหาร เมื่อทานอาหารเสร็จ ครูฝึกก็ปล่อยนักเรียนทำธุระตามอัธยาศัย และนัดรวมกันในเวลาสองทุ่ม เพื่อเข้าฐานการปฐมพยาบาล ตรงลานกว้าง ในขณะที่กำลังฝึกกันอยู่ มีนักเรียนหญิงชื่อก้อย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ร้องกรี๊ดขึ้นมา แล้วสลบไป ในตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจ และได้ทำการปฐมพยาบาลก้อย เมื่อก้อยฟื้นขึ้นมา ก็ได้แต่ร้องไห้ และได้บอกกับครูฝึกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชาย นั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ แล้วก็กระโดดลงมาหายทะลุพื้นลงไปเลย ทำให้ตกใจกลัว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ทุกคนทำกิจกรรมกัน ตอนนั้นที่ทุกคนทำกิจกรรมกันน่ะ ก้อยก็ได้หันไปบนต้นไม้ และได้เห็น ในคืนนั้น บอยเพื่อนของปอน ก็ได้เห็นมีเงาผู้ชาย มายืนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ไกลมาก ตอนนั้น บอยก็นึกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายแอบไปสูบบุหรี่ เลยจะไปขอสูบด้วย แต่เมื่อไปถึง ผู้ชายคนนั้นกลับเดินหายเข้าไปในต้นไม้ บอยเห็นก็ตกใจกลัว วิ่งกลับมาที่ฐานทำกิจกรรม ปอนเห็นบอยหน้าซีดตัวสั่น ก็ได้ถามว่าเป็นอะไร บอยได้ตอบมาว่า ค่อยตอบพรุ่งนี้เช้า เมื่อทำกิจกรรมการปฐมพยาบาลเสร็จ ครูฝึกก็ได้ปล่อยนักเรียนกลับไปนอน บอยกลับเข้าไปที่เต็นท์ก็ขอนอนตรงกลาง เต็นท์ที่กางเนี่ยครับ นอนได้สามคน บอยเล่าให้ปอนฟังว่า คืนแรกเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของบอย เพราะนอนไม่หลับและกลัวมาก ในขณะที่ทุกคนนอนหลับกัน บอยได้ยินเสียงมีคนมาเดินอยู่รอบๆเต็นท์ของตัวเอง ในคืนแรกก็ได้มีการจัดเฝ้ายามกันคนละสองชั่วโมง ตอนเช้ามา ก๊อฟได้เล่าให้ปอนฟังว่าในขณะที่ยืนเฝ้ายามอยู่คนเดียว เวลาตีหนึ่ง ได้ยินเสียงอยู่บนต้นไม้ เลยเงยหน้าขึ้นไปดู ก๊อฟได้เห็นผียืนอยู่บนกิ่งไม้ ไม่มีท่อนบน ยืนขย่มกิ่งไม้ เหมือนกับตั้งใจให้ก๊อฟเห็น เมื่อก๊อฟเห็นอย่างนั้น คืนนั้นทิ้งการเฝ้ายามกลับไปนอนเลยครับ ในเช้าวันที่สองเวลาตีห้า ครูฝึกก็เรียกรวมเพื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมออกกำลังกายกัน เมื่อออกกำลังกายกันเสร็จ ก็ได้ให้นักเรียนกลับไปแต่งชุดลูกเสือ และได้กลับมาทานข้าวเช้ากัน จะได้ไปทำกิจกรรมเดินทางไกล การเดินทางไกลของลูกเสือจะต้องเดินลัดเลาะตีนเขาขึ้นไป และลงวนกลับมาที่ค่าย ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ในระหว่างทางที่เดินทางไกล ก็มีการเข้าฐานกิจกรรมร้องเพลง ฐานการผูกเงื่อนเชือก เมื่อทำกิจกรรมเดินทางไกลเสร็จ ก็กลับมาทานข้าวเที่ยงที่ค่าย ในตอนบ่าย ครูฝึกก็ได้ปล่อยให้นักเรียนซ้อมการแสดง เพื่อทำการแสดงในรอบกองไฟในตอนค่ำ เมื่อถึงเวลากิจกรรมรอบกองไฟ ในขณะที่ทำการแสดงไปถึงกลุ่มที่สาม เป็นสิ่งที่ทุกคนในค่ายไม่อาจลืมได้ลง อยู่ๆ นักแสดงก็ได้เป็นลมสลบกันทุกคน ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มีนักเรียนหญิงชื่อก้อย ยืนขึ้นมาชี้หน้าด่าครูฝึก แต่เสียงก้อยเป็นเสียงผู้ชาย พูดว่า พวกมึงมาทำให้พวกกูอยู่กันไม่สงบ พวกมึงอย่าหวังที่จะได้อยู่กันสงบ ในระหว่างที่ก้อยกำลังด่าครูฝึกอยู่นั้น ปอนเล่าว่า ตอนนั้นปอนนั่งก้มหน้า ไม่กล้ามองอะไรเลย ก่อนหน้านั้น เห็นผู้ชายใส่ชุดขาว นั่งอยู่ข้างนักเรียนที่กำลังนั่งดูการแสดงกันอยู่ ผู้ชายคนนั้นนั่งจ้องปอนอยู่ เมื่อปอนเห็นแบบนั้นก็รู้สึกกลัว ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปเพื่อจะหลบหน้าผู้ชายคนนั้น และสิ่งที่ปอนเห็นบนต้นไม้เนี่ย เห็นผีอยู่หลายตน นั่งหัวเราะชอบใจกัน นั่งขย่มต้นไม้ เห็นแบบนั้นก็เลยต้องก้มหน้า ที่บอกว่าเห็นผีเนี่ย เห็นลักษณะไม่มีหัว ไม่มีตัว มาแบบเละๆ เมื่อก้อยพูดจบก็สลบลง และก็มีปุ้ยผู้หญิงอีกคน ขึ้นมา เป็นเสียงผู้ชายเหมือนกัน แล้วก็ด่าครูฝึกว่า พวกมึงปล่อยให้นักเรียนเอาเหล้าเอาบุหรี่มาทำในที่ของกูแบบนี้ กูไม่ยอม ขอใช้พื้นที่ก็ไม่ขอ กูไม่ให้ใช้พื้นที่ของกู ครูฝึกก็ออกมาพูดว่า ลืมทำพิธีขอใช้พื้นที่ พรุ่งนี้จะทำพิธีขอขมา พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว ขอใช้พื้นที่เพื่อให้เด็กเสร็จกิจกรรมตรงนี้ไปก่อนได้ไหม ปุ้ยก็พูดว่า กูไม่ยอม แล้วก็สลบไป หลังจากนั้นก็มีคนขึ้นมาอีก ปอนเล่าให้ฟังว่า ขึ้นมาด่าแล้วสลบกันหลายคน จนคืนนั้น ครูฝึกถึงขั้นต้องสั่งยกเลิกค่ายลูกเสือกลางดึก และปล่อยให้นักเรียนโทรหาผู้ปกครองมารับกลับบ้านในคืนนั้นเลยครับ คืนนั้นโดนผีหลอกกันยกค่าย เรื่องนี้ปอนเล่าให้ผมฟังตอนเรียนอยู่ชั้นปวช ผมได้รู้จักเพื่อนต่างโรงเรียนอีกคนหนึ่ง ที่มารู้ทีหลังว่าอยู่โรงเรียนเดียวกับปอน ในตอนที่เกิดเรื่อง ผมก็ไม่ได้เชื่อที่ปอนเล่า ผมเลยถามเพื่อนคนนี้ว่า เรื่องที่ปอนเล่าผมมาเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพื่อนผมบอกว่าเป็นเรื่องจริง แต่เขาเนี่ยไม่เห็นผี แต่เป็นแบบที่ปอนเล่าเลย คืนนั้นเป็นคืนที่เขากลัวสุดๆ ผมถามว่าทำไมที่นั่นผีเยอะ ก็ได้รู้คำตอบว่า ตรงนั้นเป็นฮวงซุยของคนจีนเก่า ที่เขาได้ทำพิธีล้างป่าช้าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการพัฒนา หรือสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราชพัสดุของราชการ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้ฟังมา ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง จำไว้นะครับ ทุกที่มีเจ้าของ จะทำอะไรก็ขอเจ้าที่ก่อนนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ แล้วผมจะหาเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ สวัสดีครับ